รีวิวหนังสือ Money Summary นะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะ เขียนโดย แนวคิดของ Money Coach นะคะ ของ Money Coach ของคุณจักรพงษ์เมธพันธ์ และก็คุณวิทูลสูงกิจบูลนะคะ เซ็นแปะนะคะ ซึ่ง เขียนให้เข้าใจง่ายๆค่ะ ใครที่อยากที่จะปลดชีวิตตัวเองปลดหนี้นะคะ เล่มนี้เลยนะคะ เออยากแนะนำเลยนะคะ มีในบทที่ 17 18 นะคะ ในเรื่องของการปลดหนี้นะคะ 5 ขั้นตอนเรื่องของการปลดหนี้ค่ะ แล้วก็อ่านง่ายมากๆนะคะ เป็นการ์ตูนนะคะ เป็นเนื้อหาเป็นการ์ตูน ซึ่งสรุปออกมานะคะ มีทั้งหมด 40 บท ซึ่งคุณจะเอาไปใช้ในเรื่องของการเงินทำให้เข้าใจเรื่องของการเงินได้ง่ายมากๆนะคะ ใครที่อยากได้นะคะ มีนะคะ มีที่ตะกร้าเลยนะคะ สามารถที่จะสั่งซื้อได้เลยนะคะ ในตะกร้าค่ะ ก็เล่มนี้นะคะ เอามาให้ดูคร่าวๆนะคะ ก็จะมีเรื่องของเป็นการ์ตูนง่ายๆนะคะ ดูสิคะ ดูกับเป็นเล่มการ์ตูนง่ายๆนะคะ สรุปเรื่องของการเงิน แล้วก็เรื่องของหนี้จนหนี้รวยเห็นใครอยากเป็นใครเป็นหนี้จนหนี้รวยคืออะไรบ้างนะคะ ก็จะเอามาใช้ประโยชน์ได้เลย แล้วก็เข้าใจง่าย 3 ชั่วโมงสามารถที่จะอ่านจบภายในเล่มเดียวนะคะ ใครที่อยากปลดแอกชีวิตของตัวเอง อยากปลดหนี้นะคะ อยากที่จะมีอิสรภาพทางการเงิน เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณนะคะ ปลดหนี้เอมาแล้วนะคะ ในหนังสือเล่มนี้นะคะ ใครที่อยากที่จะปลดแอกชีวิตของตัวเองต้องเล่มนี้เลยค่ะ